ตอนที่ 2941 กล้าได้กล้าเสีย ข้าเอาของดีออกมาได้ แต่ไม่เห็นเจ้าจะเอาของดีอะไรออกมาได้เลยนี่ ชายคนนั้นไม่ลดละ เขาจ้องมองเงาร่างสีแดงรางๆหลังม่านไข่มุก ก่อนหรี่ตาและพูดขึ้นว่า ข้าเป็นคนในเมืองสี่ทิศ คุณชายใหญ่เรือนรองของตระกูลเจียงหนึ่งในแปดตระกูลใหญ่ ชื่อว่าเจียงซื่อชาง ในเมื่อเจ้าบอกว่าอยากเดิมพันให้ใหญ่หน่อย เช่นนั้น เจ้ากล้าเอาตนเองวางเดิมพันหรือไม่ แววสังหารปรากฏในดวงตาของเซียนหยวนโม่เจ๋อ ไอเย็นปรากฏรอบตัว เขาจ้องผู้ชายคนนั้นแต่ไม่พูดอะไรเพียงดูอยู่เงียบๆ ทว่ามือที่วางอยู่บนตั๋งเตี้ยกลับขยับเล็กน้อย เขาเคาะนิ้วบนที่พักมือของตั๋งเตี้ย ใช้ข้าเดิมพันหรือ เฟิงจิวหัวเราะเบาๆ เธอลุกขึ้นยืน สาวเดินออกไปด้านนอกผ้าม่านไข่มุกอย่างช้าๆ ยืนมองชายคนนั้นหลังรั้วกั้นถามว่า แล้วเดิมพันของเจ้าเล่า ชายคนนั้นสายตาวริก่อนจะเชิดคางตอบว่า ข้าเดิมพันด้วยยาทิพย์พันปี10ต้นศิลาดารา100,000ก้อนเป็นอย่างไร ของเดิมพันนี้มันมากพอที่จะดึงดูดความสนใจจากเจ้าได้แล้วกระมัง เฟิงจิวหัวเราะเบาๆ ข้าไม่รู้เลยว่าข้าราคาถูกขนาดนี้นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนเสนอราคาอย่างนี้แล้วบอกให้ข้าเอาตนเองวางเดิมพัน เจ้าช่างใจกล้าจริงๆ คนอื่นๆต่างตะลึงตาค้างไปแล้ว ยาทิพย์พันปี10ต้นนับว่าราคาสูงเฉียดฟ้าแล้ว ซ้ำยังมีศิลาดาราอีก100,000ก้อนอีก ศิลาดารา100,000ก้อนนี้ แม้แต่แปดตระกูลใหญ่ในเมืองสี่ทิศมีค่าเท่ากับค่าใช้จ่ายของพวกเขาถึง10 ปีเชียวนะ เจียงซื่อซางคนนี้กล้าวางเดิมพันขนาดนี้ เพียงเพื่อหญิงชุดแดงคนนั้นคนเดียว ในสายตาของพวกเขาแม้หญิงชุดแดงคนนี้จะงดงามอีกแค่ไหน แต่เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้น เหตุใดต้องวางเดิมพันด้วยราคาสูงเฉียดฟ้าเพียงนี้ หากพ่ายแพ้เกรงว่าแม้แต่ผู้นำตระกูลเจียงก็คงไม่ปล่อยเขาไปง่ายๆแน่ อย่างไรเสียแม้จะเป็นเรือนรอง แต่นี่ก็เป็นต้นทุนของตระกูลหนึ่ง แต่กลับถูกนำเอามาวางเดิมพันเพื่อผู้หญิงคนหนึ่ง หากลือออกไป คงมีแต่คนด่าเจียงซื่อซางคนนี้ไร้สมองอย่างแน่นอน แต่หากเขามั่นใจว่าตนเองจะชนะนั่นกลับไม่เหมือนกันล่อให้หญิงชุดแดงมาติดกับด้วยของเดิมพันกล้าได้กล้าเสียเช่นนี้ เรียกได้ว่าจับหมาป่ามือเปล่าเลยก็ว่าได้หนำซ้ำจากที่พวกเขารู้เจียงซื่อซางคนนี้เพิ่งได้สัตว์พันธสัญญาคู่ชีวิตมาตัวหนึ่ง เป็นสัตว์เทวะโตเต็มวัยระดับ5แล้ว ส่วนผู้หญิงชุดแดงคนนั้น พวกเขาคิดว่านางไม่มีทางเอาสัตว์พันธสัญญาคู่ชีวิตระดับสัตว์เทวะออกมาได้แน่นอน ฉะนั้นความเป็นไปได้ที่จะแพ้จึงมีมาก ดูจากวิธีการแก้ปัญหาเมื่อครู่ของผู้หญิงคนนี้ นางน่าจะไม่ใช่คนไร้สมองการเดิมพันเช่นนี้ใครก็ดูออกว่าไม่ควรเล่นด้วย แต่นึกไม่ถึงพวกเขากำลังครุ่นคิดอย่างนี้ เสียงของหญิงชุดแดงกลับดังมาจากทางนั้น ในเมื่อจะเดิมพันอย่างนั้นก็ต้องเอาของเดิมพันมาวางไว้ตรงนี้ อย่างไรเสียตอนนี้ก็ยังมีเวลาอีกมาก คุณชายเจียงไปจัดการก่อนได้จะได้ให้ทุกท่านในนี้เป็นพยาน เจียงซื่อซางคนนั้นชะงักเล็กน้อยก่อนจะรับคำว่าได้ เขาหยิบป้ายห้อยเอวออกมายื่นให้ผู้ติดตามไปจัดการเวลานี้แขกในห้องอื่นๆต่างก็หัวเราะบอกว่าแม่นางเจ้าพนันกับเขาครั้งนี้จะต้องแพ้อย่างแน่นอน สามีท่านนั้นของเจ้าเล่า เขายอมปล่อยให้เจ้าทำเช่นนี้หรือ ด้วยวรยุทธ์ของพวกเขาย่อมดูออกว่าหญิงสาวคนนี้เป็นหญิงพรหมจรรย์สามีอะไรกันเดาว่าก็แค่พูดไปทรงๆหากเป็นเรื่องจริง จะยอมปล่อยให้นางเอาตนเองมาวางเดิมพันได้อย่างไร ชายจากห้องหมายเลข5มองเฟิ่งจิ่วยิ้มๆก่อนพูดว่า จากที่ข้ารู้มาตระกูลเจียงเพิ่งได้สัตว์เทวะระดับ5มาตัวหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ ดูท่าสัตว์เทวะระดับ5ตัวนั้น คงตกอยู่ในมือของคุณชายเจียงแล้วไม่อย่างนั้นเขาจะกล้าเอายาทิพย์พันปี10ต้นกับศิลาดารา100,000ก้อนมาวางเดิมพันได้อย่างไรเล่า ตอนที่ 2942 ผลรักษาอายุไขเอ่ยจบเขาก็หันไปมองเจียงซื่อซางก่อนถามว่าคุณชายเจียงข้าพูดถูกหรือไม่ แล้วอย่างไรเล่าเขามอง อีเหวินเฮ่อแวบหนึ่งก่อนพูดว่าตระกูลเจียงของข้ากับตระกูลอีเหวินของพวกเจ้าเป็นดังน้ำบ่อไม่ยุ่งกับน้ำคลอง เจ้าอย่ายุ่งไม่เข้าเรื่องจะดีกว่า คุณชายเจียงดูไม่ออกหรือว่าคุณชายอีเหวินผู้นี้ต้องตาหญิงงามชุดแดงเช่นกัน ชายอีกคนหัวเราะเสียงดังมองเขาแวบหนึ่งก่อนจะหันไปมองเฟิ่งจิ่วนึกไม่ถึงว่าการประลองสัตว์ร้ายครั้งนี้จะกลายเป็นศึกแย่งชิงหญิงงามไปเสียได้ น่าสนใจ เฟิ่งจิ่วได้ยินเช่นนั้นก็ไม่พูดมากกับพวกเขา เพียงสั่งให้ผู้ดูแลส่งคนมาร่ายรำอีกหนึ่งเพลง และเวลานี้สุยเซียนเซียนที่ถูกผู้คนมองข้ามไปในตอนแรกก็ปรากฏตัวอีกครั้ง นางยังคงเป็นผู้นำการร่ายรำเพียงแต่ครั้งนี้ นางชำเลืองมองไปที่เฟิ่งจิ่วที่อยู่ข้างบนเป็นระยะ ในฐานะผู้หญิงด้วยกันนางต้อยต่ำดุจโคลนตม แต่หญิงนางนั้นกลับสูงส่งเหมือนเมฆบนฟ้า เห็นคุณชายตระกูลใหญ่หลายคนพูดจาเอาอกเอาใจนาง กระทั่งใช้แผนการต่างๆเพื่อแย่งชิงนางสุยเซียนเซียนอดรู้สึกอิจฉาไม่ได้ ทั้งที่เป็นคนเหมือนกันแต่เหตุใดนางจึงได้แตกต่างได้ขนาดนั้น เมื่อเวลาผ่านไปเรื่องการเดิมพันของคุณชายตระกูลผู้ดีพวกนี้ก็แพร่สะพัดออกไป เพียงแต่เพราะสถานที่คือเมืองลอยฟ้าหากจะขึ้นมาต้องใช้เงินถึง 2,000 เหรียญทอง ด้วยเหตุนี้แต่ละตระกูลจึงส่งคนมาดูสถานการณ์เพียงคนหรือสองคนเท่านั้นขณะเดียวกันในห้องที่ไม่เคยเอ่ยปากพูดอะไร แขกพวกนั้นเพียงนั่งดื่มชาดื่มสุราและรอเรื่องสนุกอยู่เงียบๆหนึ่งในห้องเหล่านั้นมองเห็นชายวัยกลางคนผู้หนึ่งกับชายชราคนหนึ่งกำลังพูดคุยกันอยู่หลังม่านไข่มุกรางๆ เจ้าคิดว่าใครจะชนะชายวัยกลางคนถามพลางจิบสุรายังต้องถามอีกหรือชายชราลูบหนวดยิ้มๆมองเงาร่างสีแดงนั้นบอกว่าเจ้าคาดเดาไว้แล้วไม่ใช่หรือฮ่าฮ่าชายวัยกลางคนหัวเราะในลำคอเพียงแต่ไม่รู้ว่าสัตว์พันธสัญญาคู่ชีวิตของแม่นางคนนี้จะเป็นอะไรไม่ใช่สัตว์ร้ายธรรมดาอย่างแน่นอนแต่สองคนนี้ดูไม่คุ้นหน้าเลยน่าจะไม่ใช่คนในเมืองสี่ทิศกระมังชายชราถามขณะจ้องมองเฟิ่งจิ่วด้วยสายตาพิจารณาแต่ก่อนไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยได้ยินมาว่ามีคนเช่นนี้ชายวัยกลางคนจิบสุรายิ้มบอกว่าช่างน่าตั้งตารอยิ่งนักนี่มันน่าตื่นเต้นกว่าการประลองของคนกับสัตว์ร้ายอีกนะ การประลองระหว่างคนกับสัตว์ร้ายก็โหดร้ายเกินไปหากไม่ใช่ว่ามีป้ายหยกแลกชีวิตสุดท้ายก็คงต้องถูกกลืนกินทั้งเป็นชายชราถอนหายใจส่ายหน้ามีสิ่งที่อยากได้ก็ต้องยอมเสี่ยงอันตรายโลกนี้ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆอยู่แล้วชายวัยกลางคนเอ่ยอย่างไม่สะทกสะท้านราวกับนึกอะไรขึ้นมาได้เขามองชายชราแวบหนึ่งถามว่าเจ้าล่ะนานขนาดนี้แล้วก็ยังหาผลรักษาอายุขัยไม่ได้หรือชายชราเผยยิ้มขมขื่นก่อนบอกว่าเจ้าคิดว่าผลรักษาอายุขัยหาง่ายขนาดนั้นหรือข้าหามา3 ปีเต็มๆแล้วก็ยังไม่มีข่าวๆเลยแม้แต่น้อย500 ปีออกดอก500 ปีออกผลผลรักษาอายุขัยแต่ละลูกสามารถเพิ่มอายุขัยให้ได้100 ปีของสิ่งนี้ล้ำค่ามากแม้จะมีเดาว่าก็คงไม่มีใครตัดใจออกมาได้หรอก คงจะเก็บรักษาไว้อย่างดีเก็บไว้ใช้เองเพื่อยามฉุกเฉิน ชายวัยกลางคนเอ่ยเสียงเนิบเขามองเส้นผมงอกขาวของอีกฝ่ายก่อนบอกว่าใบหน้าชรานี้ของเจ้า ใครเห็นก็คงไม่มีใครเชื่อว่าเจ้าอายุน้อยกว่าข้า3 ปี 2 ปีนี้แก่ตัวลงไวมาก ช่วยไม่ได้นี่นาชายชราถอนหายใจก่อนส่ายหน้าอย่างอับจนหนทาง